สวัสดีค่ะ เลขเด็ดวันละข้อวันนี้นำโจทย์คณิตศาสตร์ม.ปลายมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ค่าของ m ที่ทำให้ สอง เอ็ม m บวกสิบหก สี่ เอ็ม บวกสี่ เป็นสามพจน์ที่เรียงกันในลำดับเลขคณิตเท่ากับข้อใดนะคะ เนื่องจากเขาบอกมาว่ามันคือลำดับเลขคณิตนะคะ เรื่องของลำดับเลขคณิตเนี่ยมันคือผลต่างร่วมจะเท่ากันนะคะ ดังนั้นถ้าเราเอาตัวนี้ไปลบนะคะ m บวกสิบหก ลบ สอง เอ็ม มันจะมีค่าเท่ากับ สี่ เอ็ม บวกสี่ ลบกับ m บวกสิบหก นะคะ เนื่องจากลำดับเลขคณิตจะมีผลต่างร่วมเท่ากันทุกช่วงนะคะ ตัวนี้ m ลบ สอง เอ็ม จะได้ลบ m บวกสิบหก เท่ากับ สี่ เอ็ม บวกสี่ ตัวนี้ให้เราคูณเข้าไปข้างในวงเล็บ ลบคูณ m ได้ลบ m ลบคูณกับสิบหกได้ลบสิบหก เสร็จแล้วทางด้านนี้ สี่ เอ็ม ลบ m ก็คือ สาม เอ็ม ตัวเลขจะเป็น สี่ บวกกับลบสิบหก ซึ่งก็คือลบสิบสอง ทางซ้ายมือของเรายังเขียนเหมือนเดิมนะคะ ลบ m บวกสิบหก หลังจากนั้นย้ายตัวแปร m ไปหากันนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ m ลบ สาม เอ็ม เท่ากับข้างนี้ลบสิบสอง อยู่กับที่นะคะ ส่วนสิบหกย้ายมาลบกับสิบสอง ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ลบ m ลบ สาม เอ็ม ก็คือลบ สี่ เอ็ม เท่ากับลบสิบสอง ลบสิบหก ก็คือลบยี่สิบแปด ต้องการค่า m ย้ายลบสี่ มาหารกับลบยี่สิบแปด ดังนั้นจะได้ m เท่ากับลบยี่สิบแปด หารด้วยลบสี่ ลบหารลบก็จะได้ค่าบวกนะคะ ยี่สิบแปด หารสี่ก็คือเจ็ด คำตอบของเราก็คือข้อสาม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ